ขยะมากมี มัวเก็บอย่างนี้ทุกวันก็คงไม่ไหว ทั้งเน่าทั้งเหม็นแถมนอนยังขึ้นใช่ไหม ถ้าคุณยังใช้ถุงดำเดี๋ยวมันไม่ดี ตัวฉันก็เก็บ เก็บอยู่อย่างนี้จนชินคุณรู้บ้างไหม ขยะชิ้นนี้ชิ้นไหนก็รวมกันไว้ กองกองกันไว้และนำไปขายอยู่ดี
สวัสดีค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนของนักเรียนโรงเรียนเซนต์โยเซฟศรีเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมนักวิทยาศาสตร์น้อยค่ะ เรื่องถังขยะหมอสะอาด รักโลก มหัศจรรย์ The Admirable Little Bin of หมอสะอาด โดยคณะผู้จัดทำของเรามีดังนี้
สวัสดีค่ะ หนูไอซ์ค่ะ เด็กหญิงอชิรยามหารัชตากุล
สวัสดีค่ะ หนูจ้าค่ะ เด็กหญิงพนากร ภัครชตานนท์
และหนูเลมอนค่ะ เด็กหญิงกัณณัฐธีรานิธิค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาทำอะไรกันดีหรอจ้าเลมอน วันนี้พวกเราจะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมนักวิทยาศาสตร์น้อย เรื่อง ถังขยะหมอสะอาดรักโลกมหัศจรรย์
ขณะนี้ประเทศไทยยังคงประสบปัญหาขยะมากมายค่ะ และประชากรส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยเข้าใจในวิธีการคัดแยกขยะค่ะ จึงทำให้ขยะปะปน และทำให้เกิดเป็นแหล่งเพาะเชื้อ และผู้ที่สัมผัสขยะโดยตรงนั้นจะได้รับเชื้อโรคค่ะ
โครงการหมอสะอาด เป็นโครงการที่นำเสนอแนวคิดวิธีบริหารจัดการงานสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนที่สนุก เพราะได้ให้นักเรียนในโรงเรียนที่มีจิตอาสามามีส่วนร่วม เพื่อคัดเลือกให้เป็นยุวทูตน้อย หมอสะอาด จิตอาสา สานต่อแนวคิด เรื่องการจัดระเบียบจัดเก็บขยะอย่างถูกวิธี และช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อม และการย่นระยะเวลา การจัดเก็บขยะในโรงเรียน อีกทั้งยังช่วยเรื่องของการป้องกันปัญหาของขยะที่จะไปทำลายสิ่งแวดล้อมและสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ค่ะ
ด้วยเหตุนี้ทางคณะผู้จัดทำจึงได้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมนักวิทยาศาสตร์น้อย ชื่อว่าถังขยะหมอสะอาดรักโลกมหัศจรรย์นี้ขึ้นมา เพื่อทำให้การจัดการกับขยะประเภทต่างๆ มีความสะดวก และทำให้การแยกประเภทขยะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
วัตถุประสงค์ของพวกเราคือ
เพื่อสร้างถังขยะเคลื่อนที่ได้ สามารถแยกขยะได้อย่างถูกประเภท และนำขยะกลับมารีไซเคิลใหม่ได้ค่ะ
วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ วัสดุกล่องพลาสติก 3 ชั้น อุปกรณ์ เซ็นเซอร์จับการเคลื่อนไหว และสวิตช์เปิดปิด สายไฟสี รีเลย์ ล้อของเล่น 4 ชิ้น มอเตอร์ แบตเตอรี่ ตัวแปลงไฟค่ะ
เมื่อเปิดสวิตช์ไฟแสดงสถานะจะติดค่ะ และเมื่อไฟแสดงสถานะดับลงแล้ว รถจะเคลื่อนที่ไปด้านหน้า และหยุดเมื่อเซ็นเซอร์ตรวจพบวัตถุด้านหน้า
เมื่อเราได้วัสดุและอุปกรณ์กันครบแล้วนะคะ เราจะมาลงมือประดิษฐ์ให้ชิ้นงานนั้นเสร็จสมบูรณ์ค่ะ โดยเริ่มจากการทำโครงฐาน แล้วนำมาติดกับชั้นเก็บของพลาสติกค่ะ ยึดล้อรถพร้อมกับมอเตอร์เข้ากับฐาน เสริมล้อเล็กเพื่อเพิ่มความสมดุล ประกอบเซ็นเซอร์บริเวณด้านบนของตัวรถและบริเวณด้านล่างของตัวรถค่ะ เดินสายไฟเพื่อเก็บความเรียบร้อย และยึดตัวแบตเตอรี่ค่ะ เมื่อประกอบชิ้นงานเสร็จแล้ว เราจะนำไปทดสอบประสิทธิภาพต่อไปค่ะ
สิ่งประดิษฐ์ถังขยะหมอสะอาดรักษ์โลกมหัศจรรย์สามารถแยกขยะได้อย่างถูกประเภท เพื่อลดปัญหาการทิ้งขยะผิดประเภท และเพื่อจัดการกับขยะที่สามารถนำกลับมารีไซเคิลได้อย่างถูกต้อง ผลของการศึกษาโดยการใช้ความรู้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ฟิสิกส์ และวิศวกรรมศาสตร์ มาประยุกต์เข้ากับสิ่งประดิษฐ์ถังขยะหมอสะอาดรักษ์โลกมหัศจรรย์ สามารถเคลื่อนที่ได้ทำให้นักเรียนมีความกระตือรือร้น และสนใจที่มีความต้องการในการเก็บขยะมากยิ่งขึ้น ปัญหาและอุปสรรคที่พบในการดำเนินงาน ในการต่อวงจรไฟฟ้า และการติดตั้งโคล้อ เพื่อให้ถังขยะเคลื่อนที่ได้
การรายงานสิ่งประดิษฐ์นักวิทยาศาสตร์น้อยจบลงแล้วค่ะ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านด้วยค่ะ